สวัสดีครับ คุณอยู่เพจ Mister Habit Daily Podcast วันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เราอยากจะนานำบทเรียนนะครับมาแชร์ให้ฟัง ซึ่งหนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าเมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชนะครับ จริงๆก็อยาก เอาเรื่องนี้มาแชร์สักพักละแล้วก็พยายามลองเขียนสรุปในแบบของตัวเอง เราก็สรุปย่อยมาสักพักนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยสำหรับใครที่อยากจะได้รับข้อมูลฉบับเต็มเนี่ยผมแนะนำว่าซื้ออ่านมาได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายสำหรับใครที่เป็นเจ้าของแมวอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะนึกตามได้ ดีนะครับสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มีแมวนะ เราก็อาจจะลองสังเกตแล้วลองนึกภาพตามครับว่าพฤติกรรมของแมวเนี่ยเจ้าเหมียวของเราเนี่ยครับเราสามารถวิเคราะห์ นำการใช้ชีวิตของเจ้าเหมียวเนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตของพวกเรายังไงนะครับ อย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าตัวแก่นของการใช้ชีวิตอย่างแมวเนี่ยคือความ Authentic ครับ มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างซื่อตรงกับตัวเองเนาะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ซึ่ง สิ่งที่มันแสดงออกได้ชัดเนี่ยคือถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ชอบมันก็แสดงออกชัดเจนอะไรที่มันชอบมันก็แสดงออกชัดเจนเช่นกันนะครับเราลองมาสังเกตเจ้าเหมียวของเราเนาะ เวลาถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของแมวนะครับจะรู้ว่าแมวเนี่ยค่อนข้างเลือกกินเลยทีเดียวสมมติว่าถ้าเกิดมันติดอาหารเม็ดแบบไหนมันก็จะชอบกินอาหารแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราลองแอบเปลี่ยนอาหารเม็ดล่ะ เราคิดว่าเฮ้ยแมวเราไม่น่ารู้หรอกสุดท้ายมันรู้นะและมันก็แสดงออกชัดเจนโดยการไม่กินเผลอๆเขี่ยตัว จานถาดอาหารของเราที่เราเอาให้มันเนี่ยเขี่ยทิ้งไปด้วยซ้ำนะครับแสดงชัดเจนมากว่ามนุษย์เราไม่ชอบนะ ในขณะเดียวกันครับในสิ่งที่แมวของเราชอบเนี่ยอย่างเช่นนี่คือเวลาที่ มนุษย์ต้องมาลูบฉันแล้วนะ มันก็จะเข้าหาเราครับเข้าหาแบบ ไม่มีคำว่ายอมแพ้มันก็จะมีเสียงร้องเหมือนพยายามจะคุยกับเราว่าเออได้เวลามาเล่นกันได้เวลามาลูบแล้วนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ย พอถึงจังหวะที่มันเริ่มรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันก็เริ่มแสดงอาการละมันอาจจะมีตบเราบ้างหรืออย่างมากเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็แค่เดินหนีไปนะครับซึ่งสำหรับวิธีการใช้ชีวิตแบบแมวอย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ครับว่าหนึ่งเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรและผมรู้สึกว่าบางทีเราไม่ต้องมาแบกรับภาระกับสิ่งที่เราไม่ชอบก็ได้นะครับถ้าเกิดพูดแบบสั้นๆเนี่ย ง่ายๆครับอย่าฝืนครับเรา ทำแต่สิ่งที่เราชอบทำแต่สิ่งที่เรามีความสุขเนาะแล้วก็อะไรที่ไม่ชอบเราก็อาจจะเลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะทำให้มันเสร็จๆเราก็ไปใช้ชีวิตตามที่เราต้องการนะครับ ในความ authentic นี้เนี่ย พามาสู่ความมีเสน่ห์ของเจ้าเหมียวนะซึ่ง เจ้าเหมียวของเราครับมันไม่ คิดหรอกว่ามันเป็นเจ้าป่ามันไม่ใช่สิงโตเนาะแต่มันก็ยังเป็นเจ้าของซอยยังเป็นเจ้าของบ้าน หลังที่พวกเราอยู่กันนะครับซึ่ง ถ้าเกิดเรามาดูตัวแมวของเราเนี่ย คือแมวของเราไม่ได้เสแสร้งเป็นคนอื่นเลยครับมันเป็นตัวของมันเองมันรู้ว่ามันเป็นแมวเนาะแล้วมันก็ยังใช้ชีวิตแบบแมวเรื่อยๆ ซึ่ง การที่เราซื่อตรงกับตัวเองแบบเนี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะมานั่งกังวลครับว่าเราเป็นคนที่ดูเป็นจอมปลอมหรือเปล่า ซึ่งในเคสนี้ก็อยากดึงเรื่อง cognitive dissonance มานะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับทางด้านพฤติกรรมเนาะ คือ cognitive dissonance ของเรานะครับ เอ่อ เวลาเราพูดอะไรไปไปสักอย่างเนี่ย และเราทำอีกอย่างหนึ่งอะร่างกายของเราหรือตัวเราอะจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโกหกตัวเอง นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราซื่อตรงกับตัวเองตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งโกหกตัวเองและไม่จำเป็นต้องมาแบกรับภาระว่า คนอื่นเนี่ยจะมามองเราหรือเปล่าว่าเราทำตามสิ่งที่เราพูดหรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ คือถ้าเกิดเราลองสังเกตนะครับ แมวของเราเนี่ยไม่แคร์ครับว่าคนอื่นจะคิดยังไง กับมัน หรือว่าแมวตัวอื่นจะคิดยังไงกับมันเลย ซึ่งถ้าเกิดเรามาสังเกตตัวเองหลายๆทีโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะแคร์คนอื่น กลัวว่าเราจะดูไม่ดีนะครับเราก็พยายามทำให้คนอื่นชอบเราตลอด แต่ไม่มีทางเลยครับที่เราจะเป็นที่รักของทุกคนได้ ความคิดแต่ละคนก็ต่างกันแล้วแมวเราไม่มานั่งส่องกระจกแคร์หน้าแคร์ตาหรอกครับว่าเออตอนนี้แต่งกายเป็นยังไงบ้าง เรา ลองสังเกตแมวนะครับชีวิตประจำวันของมันคือ กินนอนเล่นแล้วก็กลับมาเรื่อยๆซึ่งสิ่งที่มันทำสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแมวเนี่ยอาจจะปวดหัวนิดนึงแต่ก็ต้องเริ่มชินละคือถ้าเกิดเราปล่อยแมวนะครับแมวก็จะไปคลุกฝุ่นบ้างไปคลุกอะไรมาบ้างกลับมามอมแมมบ้างนะครับซึ่งหลังจากที่มันกลับมาเนี่ยมันก็เลียขนทำความสะอาดและวันถัดไปเนี่ยมันก็กลับไปใช้ชีวิตรูปเดิมครับตรงที่ว่าฉันก็จะคลุกฝุ่นฉันก็จะทำสิ่งที่ฉันทำฉันไม่ได้แคร์หรอกว่าคุณจะคิดยังไงนะครับและถ้าเกิดคุณจะจับฉันอาบน้ำฉันแสดงออกนะ เนี่ยครับ มา อีกอย่างหนึ่งเนี่ย แมวของเราไม่ได้เอาอดีตมาคิดนะครับ และผมรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ต้องชมผู้แปลแล้วก็ผู้เขียนเลยเขาใช้คำนี้และทุกอย่างจะผ่านไป คือสำหรับผมแล้วเนี่ย พวกเราอ่ะอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บเรื่องในอดีตมาคิดนะมากังวลว่าเฮ้ยเออเราทำ อะไรไปหรือว่า เรามัวแต่กังวลกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปแล้วนะครับ อย่างมากก็คือเราได้นั่ง reflect แล้วเรียนรู้แหละ แต่ว่าบางทีเราดันจมอยู่กับอดีตไปนะครับ จนลืมว่าปัจจุบันเนี่ย วันเนี่ย เราสามารถ ทำสิ่งดีๆได้ สิ่งที่เรามีความสุขได้ นะครับ ในแมวเนี่ยของเราอ่ะ ถ้าเกิดเรา เลี้ยงแมวนะฮะ ผมว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือ เวลามันอยู่กับเราเนี่ย มันอยู่กับเราจริงๆ ซึ่งอันเนี้ยก็เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อมิตรภาพความสัมพันธ์ คือแมวเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ค่อนข้างจริงใจนะ เวลามันฟังมันก็นั่งจ้องเราเหมือนกัน อาจจะฟังไม่รู้เรื่องครับ แต่ในสายตามันอาจจะบอกอะไรสักอย่าง มันบอกว่า เฮ้ย เราอยากพักบ้างหรือเปล่า อย่าเก็บเรื่องราวในอดีตมาคิดเลย มาพักอย่างสงบสุข แล้วก็อยู่กับปัจจุบันกันซะดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นบทเรียนข้อคิดต่างๆที่ผมหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็ตามที่บอกตั้งแต่ต้นเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้บทเรียนฉบับเต็มๆจากผู้เขียนและผู้แปลเนี่ย ผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็อ่านจริงๆอ่านไม่นานเลย ส่วน ถ้าเกิดเราอยากจะ อ่านเล่มนี้ให้ได้ประโยชน์ แล้วก็นึกภาพตามมากที่สุดเนี่ย หนึ่งคือ ลองสังเกตชีวิตของแมวครับว่า เออ แมวแถวซอยคุณ แมวในบ้านคุณเนี่ย เขามีพฤติกรรมยังไง แล้วก็ หลังจากนั้นนะฮะ ลองคิดวิเคราะห์ครับว่าบทเรียนต่างๆที่เราได้เนี่ย เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นลองทบทวนนะครับ หนึ่งก็คือความ Authentic ความซื่อตรงกับตัวเองเนี่ย นำพาไป สู่เสน่ห์เนาะ ซึ่ง การที่เราซื่อตรงกับตัวเองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมากังวลว่าเราโกหกตัวเองหรือเปล่า เราซื่อตรงกับตัวเองจริงๆ อะไรชอบก็ชอบ อะไรไม่ชอบก็ไม่ชอบนะครับ แล้วก็เนี่ยด้วยความซื่อตรงกับตัวเองเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งแคร์ครับว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง คือมันก็จะมีคนที่ disagree กับเรา มีคนที่เห็นด้วยกับเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติเสมอ และอีกอย่างหนึ่งคือแมวของเราเนี่ย ไม่ได้ไป คิดเรื่องอดีตนะครับ มันก็อยู่กับปัจจุบัน แมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างสงบนิ่งนะ ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับตัว episode เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ชขอขอบคุณทางด้านผู้แต่งนะฮะ สเตฟานี กาเน่ แล้วก็แน่นอนครับ ขอบคุณสำนักพิมพ์ WeLearn ที่อุตส่าห์แปลหนังสือดีๆ มาให้พวกเราได้อ่านกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Mister Habit Daily Podcast ไว้เจอกันใน episode หน้าครับผม